ผู้ร้ายสมัยคุณปู่ จัดเป็นสารคดีสั้นๆ อันล้วนได้รับการเลือกเฟ้นจากประดาอาชญากร ฆาตกร ผู้ร้ายตีชิงวิ่งราวสมัยคุณปู่ อันล้วนแล้วแต่มีทั้งเรื่องแปลกประหลาดพิสดารสยดสยอง ซึ่งระหว่างที่ลงพิมพ์ในหนังสือพิมพ์นครไทยเบื้องหลังข่าวก็ได้รับความพอใจจากผู้อ่านอย่างกว้างขวาง ชาลีเอี่ยมประสินเป็นนักเขียนที่ทำงานอย่างไม่หยุดยั้งและเขียนทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นสารคดีป่าดงพงไพรนวนิยายเรื่องในราชสำนัก การที่หันมาค้นคว้าและเขียนผู้ร้ายสมัยคุณปู่จึงเป็นงานเบาๆที่เขาทำขึ้นในยามพักผ่อน แต่บางเรื่องก็อยู่ข้างจะดุเดือดและรุนแรงพอสมควร เรามาติดตามผู้ร้ายสมัยคุณปู่กันเลยครับ ตระลาการสมัยรัชกาลที่ห้าไม่ปราณีผู้ร้ายฆ่าคน ข้าพเจ้าได้เขียนคอลัมน์นี้มานานแล้ว ค้นเอาผู้ร้ายฆ่าคนตายมาเผยเรื่องราวให้ท่านผู้อ่านได้ทราบ ดังมีความพิสดารต่างๆกัน แต่จุดหมายอย่างหนึ่งที่ตระลาการหรือผู้พิพากษาสมัยคุณปู่ตัดสินนั้น มีข้อหนึ่งที่วางเป็นกฎตายตัวไว้ทีเดียวว่า ใครก็ตาม ที่มันฆ่าเขาด้วยความทารุณเหี้ยมโหด โดยเจ้าทรัพย์หรือผู้ถูกสังหารไม่มีทางต่อสู้ ผู้พิพากษาซึ่งท่านกอดแน่นกับตัวบทกฎหมายตามกระแสรับสั่งของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จะตัดสินวางโทษให้ตายตกไปตามกันทันที ไม่มีข้อควรยกประโยชน์อันใดทั้งสิ้นให้กับไอ้ผู้ร้ายฆ่าคนตาย ข้าพเจ้าตรองความเห็นแล้วว่าบ้านเมืองเราเดือดร้อนทุกหย่อมย่านี้เพราะความอ่อนแอได้เข้าไปกัดกินอยู่ในวงการของราชการ สมัยราชาธิปไตยเสียอีกที่บ้านเมืองร่มเย็นเป็นสุขกว่าสมัยประชาธิปไตย คนมันกำเริบฆ่ากันเป็นผักปลาบ้าระห่ำเพราะเมืองไทยไร้คนจริง ทำไมสมัยจอมพลสฤษดิ์ไฟจึงไม่ค่อยกล้าไหม้ ผู้ร้ายไม่ชุมเหมือนเดี๋ยวนี้ เพราะมันกลัวคนจริง สมัยคุณปู่ผู้ร้ายปล้นวัวควายที่ไหนมีมากนักหรือฆ่ากันตายจนราษฎรนอนตาไม่หลับสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ ท่านไปเอง และบัญชาการฆ่าด้วยท่านเอง บ้านเมืองหมดผู้ร้ายในทันที เพราะท่านประกาศว่าท่านยอมรับผิดในการที่จะต้องฆ่าไอ้ผู้ร้าย ยอมรับผิดแต่ผู้เดียว กรรมวิธีอันนี้จอมพลสฤษดิ์เอามาใช้แล้วก็ได้ผลฉมัง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จะต้องทรงทราบทุกข้อคดีที่เกิดในแผ่นดินที่พระองค์ทรงปกครอง ดังนั้น ข่าวทั้งดีและร้ายก็ได้รายงานกราบทูลให้ทรงทราบโดยตลอด รายงานเรื่องผู้ร้ายนี้มีขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด พระนรินทร์อ่านบอกพระยาภักดีนฤบดินทร์ พระยาอมรินทร์ฤาชัย เมืองราชบุรีสามฉบับ ฉบับหนึ่งว่า กำนันมาแจ้งความว่ามีผู้ร้ายฆ่าในแป๋วตายที่หลักแปด คลองดำเนินสะดวก แต่งกรมการออกสืบจับได้ตัวไอ้แป๋วมาถาม ผู้ร้ายกับผู้ตายนะมีชื่อเดียวกัน แต่งกรมการออกสืบจับได้ไอ้แป๋วมาถาม รับเป็นสัตว์ อีกฉบับหนึ่งว่าในสังโจทฟ้องไอ้สา ไอ้ชมไอ้หุ้น ฆ่าในร้อยตาย ได้ตัวมาถามรับเป็นสัตว์ อีกฉบับหนึ่งนายสาโรธฟ้องว่าไอ้ไข่ไอ้ขำไอ้เคลิ้ม ไอ้ทศแทงในแปรตายที่วัดห้วยโรง ได้ตัวผู้ต้องหามารับเป็นสัตว์ จึงส่งไอ้ผู้ร้ายทุกคนเข้ามายังกรุงเทพ ประชาชนชาวสยามนอนตาหลับเพราะผู้พิพากษาสมัยคุณปู่ได้สั่งตัดสินให้ตัดหัวไอ้ผู้ร้ายที่ฆ่าคนตายทุกคนอย่างเด็ดขาด แม้มันรับสารภาพ เพราะไอ้มนุษย์เดรัจฉานพวกนี้ขืนปล่อยไว้ก็บ่อนทำลายชาติบ้านเมืองเสียยิ่งกว่าผู้ก่อการร้ายอีกหลายเท่านัก ในเมื่อกฎหมายระบุไว้อย่างแน่ชัด ผู้ที่มีหน้าที่รักษากฎหมายก็มีหน้าที่ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ไอ้โจรหน้าไหนมันจะกล้ามาเผยอหน้า และทั้งหมดนี้ก็คือผู้ร้ายสมัยคุณปู่โดยชาลีเอี่ยมกระสิน โชคดีมีความสุขทุกท่าน และรอพบกับเรื่องใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ